ยังคงติดตามเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกิดจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นเรื่องของการพูดคุยเจรจาในรอบที่ 4 ระหว่างทางด้านตัวแทนของรัฐบาลยูเครนและรัฐบาลรัสเซียนั้นก็ดำเนินการมาตั้งแต่ช่วงวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมานะครับเรียกว่าล่วงเลยสู่วันที่ 16 แล้วก็มีการออกมาเปิดเผยจากทางด้านวลาดิเมียร์เมดินสกี้นะครับผู้ช่วยของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็บอกว่าการพบปะหารือระหว่างผู้แทนของทั้งสองประเทศแม้ดำเนินไปอย่างล่าช้าแต่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและย้ำว่ารัฐบาลของรัสเซียนั้นมีความจริงจังพร้อม ทั้งมุ่งหวังให้การเจรจานั้นเกิดขึ้นแล้วก็หาข้อยุติได้โดยเร็วนะครับ ทางด้านวลาดิเมียร์เมดินสกี้นั้นยังบอกนะครับว่ายูเครนเนี่ยเป็นผู้ที่ยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมเกี่ยวกับการมีสถานะเป็นกลางทางทหารโดยในวงเจรจานั้นเนี่ยผู้แทนของยูเครนก็บอกว่าอยากจะให้ยูเครนนั้นเนี่ยเป็นรูปแบบเดียวกับออสเตรียหรือว่าสวีเดนกล่าวคือว่ายังมีกองทัพเป็นของตัวเองแต่จะไม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต แต่ประเด็นนี้เนี่ยทางด้านทางเมดินสกี้นั้นก็บอกว่ามันจะต้องมีการเจรจากันต่อว่าแล้วขนาดกองทัพของยูเครนนั้นเนี่ยจะมีขนาดกองทัพมีสภาพกำลังขนาดไหนอย่างไร อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากที่ทางด้านเมดินสกี้นั้นออกมาพูดแบบนี้เนี่ย ทำเนียบประธานาธิบดีผู้นำยูเครนครับได้ออกแถลงการในเวลาต่อมาบอกว่าข้อเรียกร้องของรัฐบาลยูเครนนั้น
Бойкот
มุ่งเน้นไปการที่ให้ความสำคัญกับหลัก
російського експорту,
ประกันด้านความมั่นคงนั่นหมายความว่าอะไร
зокрема відмова від нафти і нафтопродуктів Росії. Це можна назвати
หมายความว่า
ембарго
ในโต๊ะเจรจานั้นเนี่ยจะยอมรับว่า
або ж морально, коли відмовлялися давати гроші терористам.
ยูเครนนั้นเป็นกลาง ในสถานะทางทหารนะฮะ
ค่ะ
ไปใช้รูปแบบของออสเตรียหรือว่าสวีเดนก็ได้แต่ในขณะที่ผู้นำยูเครนนั้นบอกไม่เอาด้วยไง ไม่เอาด้วยดังนั้นเนี่ยแบบนี้มันก็เลยทำให้โต๊ะเจรจาเนี่ยนะครับตอนนี้ยังไม่คืบหน้าเท่าที่ควร
อืม
นอกจากนี้เนี่ยครับในส่วนของทางด้านรัสเซียนั้นยังต้องการให้ ทางด้านยูเครนนั้นเนี่ยระบุสถานะของตัวเองเนี่ยให้ชัดเจนในรัฐธรรมนูญด้วยว่าสถานะเนี่ยความเป็นกลางของทางทหารนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็จะต้องยอมรับในเรื่องของสถานะของไครเมียและในส่วนของลูฮันและโดเนสเนี่ยว่าในสองส่วนนี้เนี่ยเป็นรัฐอิสระไครเมียนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับทางด้านยูเครนนั้นยังไม่รับปากที่จะดำเนินการตามนอกจากนี้รัสเซียนั้นเนี่ยยังก็บอกต่อด้วยนะครับว่า จะต้องมีการพิทักษ์สิทธิ์และก็เสรีภาพพลเมืองเชื้อสายรัสเซียที่ต้องใช้ภาษารัสเซีย
ค่ะ
ดังนั้นเขาจะต้องใช้ภาษาของตัวเองได้ยูเครนไม่สามารถไปจำกัดให้โกนะฮะที่รับเงินจากทางด้าน CIA ของสหรัฐอเมริกาแล้วมาเคลื่อนไหวก่อนหน้า
ล่าสุดนี้นะคะกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเนี่ยออกมาแถลงการแล้วก็มีการออกมาแจ้งแล้วว่าณตอนนี้เอง รัสเซียประกาศถอนตัวจากการเป็นสมาชิกสภายุโรปรวมไปถึงนะคะถือว่าครั้งนี้เป็นการสิ้นสุดการเป็นสมาชิกกว่า 25 ปีของรัสเซียในสภายุโรปแต่ว่าเรื่องของการลาออกของรัสเซียเนี่ยต้องบอกว่ามันเทียบเท่ากับว่ารัสเซียเนี่ยจะไม่ใช่ประเทศที่ให้สัตยาบันในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งยุโรปอีกต่อไปรวมไปถึงพลเมืองของรัสเซียจะไม่สามารถยื่นคำร้องต่อศาลสิทธิมนุษยชนแห่งยุโรปได้อีกด้วยรวมไปถึงค่ะการที่ลาออกจากการเป็นสมาชิกของสภายุโรปนี้ทำให้รัสเซียนั้นเปิดทางเนี่ยสามารถกลับไปใช้โทษประหารชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะ กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความและบอกว่าการที่รัสเซียเนี่ยออกจากการเป็นสมาชิกสภายุโรปไม่เสียใจกับการที่ออกมาแบบนี้เลยแล้วก็รวมไปถึงว่าการลาออกดังกล่าวนี้จะไม่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของพลเมืองของรัสเซียและก็การดำเนินการตามที่มติรับรองแล้วนอกเหนือจากนี้นะคะทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเนี่ยออกมาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศของสมาชิกสหภาพยุโรปแล้วก็นาโต้เองเนี่ยตอนนี้กำลังเปลี่ยนให้สภายุโรปนั้นกลายเป็นเครื่องมือสำหรับการขับเคลื่อนนโยบายต่อต้านรัสเซียแต่ว่าการลาออกจากสภายุโรปของรัสเซียถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นครั้งสำคัญด้วยขณะเดียวกันเนี่ยนะคะพอไปดูทางด้านของฝากฝั่งของผู้นำของยูเครนกันบ้างเรื่องของการเจรจาการพูดคุยกันเนี่ยกับ3ผู้นำก็คือโปแลนด์แล้วก็รวมไปถึงสาธารณรัฐเช็กแล้วก็สโลวีเนียนะคะที่มีการพูดคุยกันเจรจากันซึ่ง3ผู้นำนี้เดินทางเนี่ยไปเยือนยังกรุงเคียฟไปพูดคุยกันเจรจากันเขาบอกว่าเรื่องของการเจรจาระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปตามกำหนดการแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มเป็นความเป็นจริงมากขึ้นแต่ว่ารัฐบาลของยูเครนยังคงต้องการเวลาสำหรับการตัดสินใจแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเขาบอกว่าเรื่องของการเจรจาหรือว่าการประนีประนอมนั้นดูเหมือนว่าจะมีการส่งสัญญาณจากผู้นำของยูเครนมากขึ้นแล้วก็เป็นที่ชัดเจนว่ายูเครนไม่ถือว่าเป็นสมาชิกของนาโต แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วค่ะพอไปดูทางด้านของฝากฝั่งของรัฐบาลของรัสเซียนายดิมิทรี เพสคอฟโฆษกของทำเนียบรัสเซียก็ออกมาบอกเลยว่าการที่ผู้นำของยูเครนพูดแบบนี้มันดูเหมือนว่าอาจจะเร็วเกินไปที่จะมีการคาดการณ์ว่าการเจรจานั้นจะมีความคืบหน้าหรือไม่แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็เป็นสัญญาณเชิงบวกค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยนะฮะ ภาวะของผู้นำยูเครนนั้นเนี่ยคือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือชักเข้าชักออกนะชักเข้าชักออกเดี๋ยวก็บอกว่าจะเจรจาเดี๋ยวก็บอกว่าจะสู้จนตัวตายเดี๋ยวก็ไปร้องขอให้ทางด้านนาโต้นั้นช่วยเหลือเดี๋ยวก็จะไปร้องขอทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยให้ช่วยเหลือดังนั้นการชักเข้าชักออกเนี่ยก็เลยทำให้การเจรจาเวลานี้เนี่ยมันยังไม่คืบหน้ามากนัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนั้นประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับได้ออกมาปราศัยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ร้องขอไปยังทางด้านเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียรวมถึงสื่อมวลชนในรัสเซียนั้นบอกว่าคุณน่ะลาออกได้ไหมไม่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองในการที่จะ ช่วยทำให้สถานะของรัฐบาลรัสเซียนั้นเนี่ยยังคงอยู่นะครับโดยทางด้านเซเลนสกี้นั้นเนี่ยก็บอกว่าเวลานี้เนี่ยทุกคนนั้นต้องต่อต้านเรื่องของสงครามเรื่องของสงครามเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคนไม่ใช่เป็นเรื่องของยูเครน
ค่ะ
นะฮะเรื่องของทุกคนดังนั้นเนี่ยขอร้องให้บรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงในภาครัฐของทางด้านรัสเซียนั้นลาออกจากตำแหน่งรวมถึงร้องขอไปยังบรรดาสื่อมวลชนที่ทำงานอยู่ในรัสเซียเนี่ยบอกว่าพวกคุณลาออกได้ไหมพวกคุณลาออกเสียไม่มีงานทำสักเดือน2เดือนเนี่ยมันไม่ตายหรอก
อ๋อ
นะฮะมันไม่ตายหรอกดีกว่าจะถูกนานาชาตินั้นข่มเหงไปตลอดชีวิตบอกแบบนี้
อืม ค่ะ
นะคือพยายามสื่อสารไปบอกว่าถ้าคุณยังทำงานอยู่เนี่ยเดี๋ยวคุณจะต้องถูกเนี่ยบรรดานาประเทศนั้นเนี่ยคว่ำบาตรไง
ค่ะอืม
นะครับดังนั้นลาออกซะ 2-3 เดือนเนี่ยไม่ตายมันก็เลยมีคำถามขึ้นมาแล้วทำไมเซเลนกี้เนี่ยไม่ยอมถอยไม่ยอมลาออกแต่ไปร้องขอให้ประชาชนบ้านเมืองอื่นนั้นเนี่ยเขาดำเนินการในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
ค่ะ อืม